ทอชตราคบเพลิง ฟื้นฟูดิน ฟื้นฟูผลผลิต ฟื้นฟูทุกชีวิต สู่ครัวโลก
ว่ากันว่าค่าปุ๋ยค่าเคมีค่ายาค่าแมลงเนี่ย มันแพงกว่าค่าข้าวที่คุณปลูก
ทำไมเกษตรกรไม่รวย บ้านหลังสุดท้ายคือ แผ่นดิน
นี่คือคำตอบ
ตัวผมเองนี่ไม่เคยปลูกไอ้ปลูกปาล์มเลย ก็ทำแต่งานรับจ้างเขาอย่างเดียวก็ เนี่ยก็เพิ่งมาปลูกปาล์มก็ได้3 ปีนี่แหละ ลักษณะดินนี่ตอนที่ว่าก่อนที่ว่ามาใช้ดินมันจะก้าวมันจะแข็งมันจะดินแตกระแรง ตั้งแต่รดน้ำลงไปน้ำก็ไม่ขาดจะชุ่มชื้นนะ เพื่อนเขาแนะนำมา เห็นผลผลิตไอ้ขังแหลกของปาล์มเนี่ยโอ้ ดีใจ ถึงไอ้เห็นผลผลิตมันช่วยก็ ผมว่าครั้งที่3นี่ก็น่าจะ104ไอ้105เลย
คุณผู้ชมครับ ประเทศไทยของเรานั้นถือได้ว่าเป็นประเทศเกษตรกรรม มีความอุดมสมบูรณ์อยู่ทั่วทุกภาค สามารถปลูกพืชได้หลากหลายชนิด หลายพื้นที่ในประเทศ สมกับคำกล่าวที่ว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าว และวันนี้เองครับรายการดินเปลี่ยนชีวิต ผมจะพาคุณผู้ชมลงพื้นที่ไปยังจังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อไปติดตามดูเรื่องราวชีวิตของเกษตรกรท่านหนึ่ง ที่เขาได้สืบทอดอาชีพการปลูกข้าวทำนามาจากบรรพบุรุษ และในปัจจุบันนี้ เขาก็ได้ใช้พื้นที่เล็กๆ บริเวณรอบคันนามาปลูกปาล์มน้ำมัน เป็นชาวสวน เป็นชาวนา เป็นเกษตรกรผู้ให้ชีวิตจนประสบความสำเร็จ และที่สำคัญเขาได้นำแนวทางเกษตรดีๆมาใช้มาจนถึงทุกวันนี้ครับ รายการดินเปลี่ยนชีวิตในสัปดาห์นี้จะน่าสนใจและน่าติดตามเพียงใด คุณผู้ชมตามผมมาชมพร้อมๆกันเลยครับ การทำเกษตรด้วยความรัก เกษตรกรก็ย่อมได้ความรักจากพืชสวนไร่นาที่ปลูกนั้นกลับคืนมา ทั้งผลผลิตที่เป็นความหวัง และผลกำไรที่เป็นดั่งลมหายใจของเกษตรกร เชิญรับชมและรับฟังได้ในรายการ ดินเปลี่ยนชีวิต ตอน ปาล์มดินดีล้างหนี้ชีวิต ต้นปาล์มน้ำมันที่ปลูกเรียงรายรอบแปลงนาข้าวอาจดูแปลกตาสำหรับผู้พบเห็น เนื่องจากหลายคนต่างสงสัยว่าพื้นที่เล็กๆบนคันนานี้จะสามารถปลูกต้นปาล์มได้จริงหรือ รวมถึงการบำรุงดินอย่างไรไม่ให้ดินเสื่อมสภาพจากการปลูกพืชระยะยาวอย่างต้นปาล์มน้ำมัน ใครจะรู้ว่าแปลงนาบนพื้นที่ 12 ไร่แห่งนี้เป็นเหมือนผืนแผ่นดินทองที่เป็นอู่ข้าวอู่น้ำคอยหล่อเลี้ยงปากท้องครอบครัวเพชรรานนท์จากรุ่นสู่รุ่น จนปัจจุบันตกทอดมาถึงจรูญเพชรรานนท์เกษตรกรหนุ่มใหญ่วัย 36 ปี จังหวัดนครศรีธรรมราชคนนี้ ซึ่งที่ผ่านมาเขาปฏิบัติตามคำสอนของพ่อมาโดยตลอด คือกินทุกอย่างที่ปลูก ปลูกทุกอย่างที่กิน ทำให้ดินอุดมสมบูรณ์
ผมนี่ชื่อนายจรูญเพชรชรานุ่นครับอยู่บ้านปากพูนอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช ทำสวนนี่ก็มีสวนปาล์มก็ มีปาล์มมั่งมีกล้วยก็มีพร้าว แต่ว่าโดย ตรงๆเลยก็มีปาล์มนะ
จรูญเล่าว่าเริ่มสนใจการปลูกปาล์มหลังรัฐบาลมีโครงการสนับสนุนให้เกษตรกรหันมาปลูกปาล์มน้ำมันเมื่อปี 2556 จึงไปลงทะเบียนเพื่อรับพันธุ์ปาล์ม โดยเขามีความคิดว่าการลงทุนทุกอาชีพมีความเสี่ยงแม้แต่อาชีพเกษตรกร ดังนั้นเกษตรกรควรกระจายการลงทุนปลูกทั้งพืชระยะสั้นและระยะยาวเพื่อให้มีรายได้จากผลผลิตตลอดปี จรูญจึงเลือกนำปาล์มน้ำมันสายพันธุ์สุราษฎร์ธานีกว่า100 ต้นมาปลูกตามร่องคันนาสลับกับการปลูกต้นกล้วยและต้นมะพร้าว
พื้นที่ปลูกปาล์มนี่ก็เป็นใน นาก็ขุดไอ้หยกร้องขุดหยกร้องมาก็ข้างในนี่จะ ปลูกข้าวซึ่งข้างบนนี้เราจะ ปลูกไอ้ปลูกปาล์มกับปลูกกล้วยไว้ครับ หน้านี่จะเป็น ไอ้ข้าวพันธุ์พื้นบ้านเป็นพันธุ์ลูกไล่
นอกจากแหล่งน้ำจะเป็นหัวใจหลักของการทำเกษตรแล้ว ดินที่ดีก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยหลักที่จะทำให้เกษตรกรประสบความสำเร็จในการเพาะปลูก นี่คือแนวคิดของจรูญเพชรรานนท์ที่ทดลองเรียนรู้การปลูกปาล์มจากคนที่ไม่เคยมีพื้นฐานประสบการณ์การทำสวนปาล์มมาก่อนเลย จนทุกวันนี้เขากลายเป็นตัวอย่างเกษตรกรเจ้าของไร่นาสวนผสมที่เปลี่ยนแนวคิดจากการใช้สารเคมีมาเป็นรูปแบบเกษตรดินดีเพื่อลดต้นทุนการผลิตและการบำรุงดินในระยะยาว จรูญต้องประสบกับปัญหาดินแข็ง ดินแห้ง และดินแตกไม่อุ้มน้ำ เนื่องจากโครงสร้างของดินขาดความสมดุล ขาดความร่วนซุย ก่อนหน้าที่จะปลูกปาล์มรอบคันนา จรูญใช้วิธีขุดดินจากด้านล่างที่อยู่ลึกลงไป รวมกับดินด้านบน เพื่อปั้นเป็นคันนา ส่งผลให้หน้าดินบางส่วนขาดหาย ขาดความอุดมสมบูรณ์ของดิน
ก็เริ่มปลูกตั้งแต่ปี56ครับ ตอนนี้ถ้าว่าปาล์มอายุก็ประมาณ3 ปีก็น่าจะได้แล้วตัวผมเองนี่ไม่เคยปลูกไอ้ปลูกปาล์มเลย ก็ทำแต่งานรับจ้างเขาอย่างเดียวก็ เนี่ยก็เพิ่งมาปลูกปาล์มก็ได้3 ปีนี่แหละ ลักษณะดินนี่ตอนที่ว่าก่อนที่ว่ามาใช้ดินมันจะก้าวมันจะแข็งมันจะดินแตกละแรง ซึ่งก็รดน้ำไปลงไปน้ำก็ไม่ขาดจะชุ่มชื้นนะ ซึ่งก็เลย ลอง ใช้ มาใช้ดูอะ ดินก็เหลือมจะปรับ ก็มันดีกว่าเดิมครั้นเลยแหละ
ผมถามตรงๆเลย สองข้อเนี่ยมันใช้ได้จริงใช่ไหมไม่ได้มาโลกสวยไม่ได้มาพูดเอาหล่อๆใช่ไหม
นักเลงคีย์บอร์ดทั้งหลายแหล่เนี่ยใช้เวลาให้เป็นประโยชน์นะ คุณไปปลูกอะไรก็ได้
อืม
ไม่จำเป็นต้อง100 ไร่1,000 ไร่อย่างเมื่อก่อน
อืม
เอาสัก5 ไร่3 ไร่ที่คุณมีที่ดินเนี่ยไปทำดินให้มันดีมีไส้เดือนซะ
อืม
แล้วคุณก็ไปปลูกอะไรเพราะคุณภาพมันก็จะมาจากธรรมชาตินั่นแหละ
อืม
และเดี๋ยวคุณก็เล่นไปสิใช้ความเป็นนักเลงคีย์บอร์ดคุณเล่นไปสิ
อืม
เดี๋ยวโลกมันก็เห็น แล้วโลกเห็นปุ๊บมูลค่าก็คือตังค์อะ
คุณกำลังจะบอกว่า มีภาพความสำเร็จมากมายที่พิสูจน์แนวคิด2ข้อนี้ของคุณให้คุณผู้ชมได้ดูกันจะๆเลยว่าอย่างนั้น
ถูก วันนี้นะฮะคุณต้องเป็นศิลปิน
อืม
คนหนึ่งที่กำลังสร้างงานศิลปะนั่นคือการปลูก
ฮะ
และคุณก็ต้องเป็นผู้ขายด้วย
ทอชตราคบเพลิง ฟื้นฟูผืนดิน ฟื้นฟูชีวิตเกษตรกรไทย ทอชคนทำนา เราปลูกข้าวด้วยดินที่ดี มีไส้เดือน ทอชคนเลี้ยงวัว เราเลี้ยงวัวด้วยหญ้า เพื่อให้เป็นอาชีพหลักของคนไทย
มาพวกเรามา ทอชตราคบเพลิงมุ่งมาพร้อมกันพร้อมทอชเต็มคันมุ่งมั่นทุ่มเทมุ่งไปหนใดไม่ว่าใกล้ไกลทอชคือขวัญใจ พร้อมไปฟื้นฟูพื้นดินของไทยฟื้นฟูชีวิตใหม่ให้อยู่ดีกินดีเพื่อนบ้านไกลๆทอจะมุ่งไปเพื่อฟื้นฟูชีวิตใหม่ ให้เกษตรกร มาของเพลิงฟื้นพื้นดินที่ทำกินให้ดินดีรีไซเดือนเพื่อนของเราเขามีคุณให้ชีวิตความชุ่มชื่นคืนกลับมาลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตสูงเสียดฟ้า
โอ้อะไรกันเนี่ย โอ้โห
เถ้าแก่ ทอด10 ตัน
โอ้พระเจ้าอะไรกันเนี่ย
อ้าวสวัสดีครับน้าเน็ก
ทำไมหมู่บ้านนี้เกษตรกรร่ำรวยจังอะ
น้าเน็กที่เนี่ยเขาใช้ทอดกันทั้งบาง
ว้าว ว้าว โอ้
ฟื้นฟูดิน ฟื้นฟูผลผลิตไทยไปครัวโลก
ทอช นายแน่มาก
ไส้เดือนเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ มาดูกัน ไส้เดือนมีสองเพศในตัวเดียวกัน มันจึงแพร่พันธุ์ได้เร็ว แค่2 สัปดาห์ ไส้เดือนก็จะเพิ่มขึ้นอย่างมากมาย ไส้เดือนกินดินเป็นอาหาร กินมากถ่ายมาก มูลไส้เดือนเต็มไปด้วยธาตุอาหาร และการชอนชัยแต่ละครั้ง ก็ยังทำให้ดินโปร่ง ร่วนซุย ชุ่มชื้นอยู่เสมอ พืชพันธุ์ของเกษตรกรก็เจริญเติบโตอย่างอุดมสมบูรณ์ แต่ถ้าดินที่เป็นอาหารของไส้เดือนโดนสารเคมีล่ะ ดินก็เสีย ไส้เดือนก็จะหนีไปจำศีลอยู่ใต้ดินลึกๆ จนกว่าดินจะดี ถึงจะกลับมาอีกครั้ง หยุดสารเคมี เรียกไส้เดือนกลับมาทำให้ดินดีอีกครั้ง เชื่อ พลังของดินที่ดี ทอช
มาพวกเรามา ทอชตราคบเพลิงมุ่งมาพร้อมกันมุ่งไปหนใดไม่ว่าใกล้ไกลทอชคือขวัญใจ ช้อนตาของเพลิงฟื้นพื้นดินที่ทำกินให้ดินดีรีไส้เดือนเพื่อนของเราเขามีคุณให้ชีวิตความชุ่มชื้นคืนกลับมาลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตสูงเสียดฟ้า
อะไรกันเนี่ย
เถ้าแก่ ทอช10 ตัน
โอ้พระเจ้าทำไมหมู่บ้านนี้เกษตรกรร่ำรวยจังอะ
นาเน็กที่เนี่ยเขาใช้ทอชกันทั้งบาง
ว้าว
ฟื้นฟูดิน ฟื้นฟูผลผลิตไทยไปครัวโลก
ทอช นายแน่มาก
ทอชตราคบเพลิงฟื้นฟูผืนดินฟื้นฟูชีวิตเกษตรกรไทยทอชคนทำนาเราปลูกข้าวด้วยดินที่ดีมีไส้เดือนทอชคนเลี้ยงวัวเราเลี้ยงวัวด้วยหญ้าเพื่อให้เป็นอาชีพหลักของคนไทย
ถ้าทำให้ดินดีดินกลายประโยชน์กับเราทำให้ความเจริญเติบโตของพืชผลไอ้ที่เราปลูกเนี่ยรับผลผลิตเร็วซึ่งก็อยู่กับเราได้นาน ซึ่งก็เลย ลอง ใช้ มาใช้ดูอะ ดินก็เริ่มสปรับ ก็เริ่มจะดีแล้วก็มันดีกว่าเดิมครั้นเลยแหละมันก็สวยดีใบก็เกี้ยวทางนี่อ่อนนวล สวยสวยสวย ปาล์มผมก็ปลูกได้มา3 ปีก็เก็บไป3 ครั้งเลย ครั้งนึงก็เก็บได้ประมาณไอ้100 กิโลครับ ถึงครั้งที่สองก็แทงไปก็ประมาณ130ผมว่าครั้งที่3นี่ก็น่าจะ104ไอ้105แหละ
เมื่อเกษตรกรท่านนี้ได้นำรูปแบบได้นำแนวทางเกษตรดินดีซึ่งเป็นวิธีการจากธรรมชาติมาใช้ ดินจากที่เคยเสื่อมสภาพอย่างหนัก ก็กลายเป็นดินที่ดีกลายเป็นดินที่มีไส้เดือนและไส้เดือนนี่แหละครับคุณผู้ชมคือตัวชี้วัดถึงความอุดมสมบูรณ์คือตัวบ่งบอกความมั่งคั่งของเกษตรกร เมื่อเกษตรกรเชื่อมั่นในธรรมชาติเชื่อมั่นในพลังของดินที่ดีความเป็นไทยก็กลับคืนมานั่นเอง ด้วยความที่เขาไม่เคยมีประสบการณ์ปลูกปาล์มน้ำมันมาก่อน ดังนั้นความรู้และวิธีการเตรียมดินจึงได้มาจากคำแนะนำของเพื่อนบ้าน ซึ่งก่อนที่จะค้นพบแนวทางเกษตรดินดีนั้น เขาเคยลองผิดลองถูกอยู่หลายครั้ง แต่สุดท้ายก็ล้มเหลว กระทั่งเขาเริ่มมีหนี้สินจำนวนมากจากค่าใช้จ่ายในการซื้อสารเคมีราคาแพงมาใส่ในดิน ด้วยความหวังว่าสักวันหนึ่ง ดินที่แตกระแหงจะกลับมาร่วนซุยอีกครั้ง
ลักษณะดินนี่ตอนที่ว่าก่อนที่ว่ามาใช้ดินมันจะก้าวมันจะแข็งมันจะดินแตกระแรง ตึงก็รดน้ำไปลงไปน้ำก็ไม่ขาดจะชุ่มชื้นนะ
จากดินที่แข็งกระด้างพื้นดินแตกระแหงไม่อุ้มน้ำ จรูนจึงทำการยกร่องรอบคะนา พร้อมนำรูปแบบเกษตรดินดีมาใช้ ดินเริ่มกลับมามีความสมบูรณ์อีกครั้ง ไส้เดือนเริ่มกลับมาให้เห็น ทุกวันนี้เขามีความสุขทุกครั้งที่ได้เข้ามารดน้ำตัดหญ้า
โอ้ยรถตู้หาเอ้ย
ดูแลเอาใจใส่มันด้วยความเข้าใจ
ดินก็เหลือมสภาพ ก็เหลือมจะดีอะไรถ้าว่ามารู้จักได้ยังไงก็ เพื่อนเขาแนะนำมาซึ่งก็เคยได้ยินในวิทยุด้วยช่วยปรับสภาพดินแต่เป็นกรดเป็นด่างเลยมันจะช่วยได้ซึ่งก็เลย ลอง ใช้ มาใช้ดูอะ
หลังจากนำแนวทางเกษตรดินดีมาใช้เพื่อฟื้นฟูสภาพดินด้วยไส้เดือน คอยทำหน้าที่สร้างธาตุอาหารหลักจนกลายเป็นดินดี ไม่เป็นกรดเป็นด่างหรือมีความเค็มจนเกินไป เขาใช้เวลา 2-3 เดือนในการปรับปรุงดิน ฟื้นฟูดิน ฟื้นฟูผลผลิต ฟื้นฟูทุกชีวิต สู่ครัวโลก
เห็นผลผลิตไอ้ครั้งแรกของปาล์มนี่โอ้ ดีใจ ชอบเห็นผลผลิตตึงอยากอีแทงมันร้อยดี ตึงไอ้เห็นผลผลิตมันช่วยก็ ปลูกมาสามเราปลูกมา3 ปีก็เห็นผลผลิตได้1 กิโลไอ้100 กิโลก็ชื่นใจแล้ว เราอาศัยที่ว่าเรา มันดูแลมันบางช่วยรดน้ำรดได้ให้มันบางเนี่ยก็ออกมาสวยตอนนั้นก็ เห็นมีไส้เดือนกึดกัดกึดกัดมาท่องร่ำตัวเลยว่าเนี่ยไส้เดือนนี้มันมาจากไหนจากที่ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมาจากไหนอ่ะหลังๆนี่ก็มันเริ่มมีมากขึ้นนะ
เนื่องจากปาล์มเป็นพืชที่ต้องการน้ำ ดังนั้นการรักษาความชุ่มชื้นหน้าดิน จึงเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับที่จรูนแนะนำเกษตรกรเพื่อนบ้าน ที่ต้องการปลูกปาล์มน้ำมันบนพื้นที่รอบคันนา เช่นเดียวกันกับเขา คือไม่ควรตัดถางหญ้าบ่อยๆ โดยเฉพาะช่วงฤดูร้อน หรือควรหาฟางแห้งมาคลุมบริเวณโคนต้น เพื่อรักษาความชุ่มชื้น ป้องกันดินแตก และช่วยอุ้มน้ำได้ดีอีกทางหนึ่ง
รดน้ำรดไรก็มีเวลาก็มาตัดหญ้าแต่งทางแต่งไรเอาให้มันบางอย่าให้มันรกมากแรงตัดหญ้านี่ผมจะไม่ตัดบ่อยเพราะว่าช่วงหน้าแล้งนี่ผมจะให้หญ้ากลุ่มดินไว้บางถ้าเราไปตัดหมากนี่ มันก็ไม่ค่อยเหลือไม่ไปเหมือนกัน แรงมากๆก็เอาน้ำเนี่ยเข้าไปช่วยไหมเอาน้ำเนี่ยเข้าไปรดมัน ถึงก็พยายามให้ได้มาคลุมโคนมันไว้ การรดน้ำนี่ก็รดให้มันทุกใบทุกไรบางมันก็ดีเหมือนกันถึงก็รดตามโคนไหนตามไรมันก็ให้มันชุ่มชื้นไว้ โคนนี้จะมันเก็บความชุ่มชื้นไว้ปามันนะ สังเกตว่าเนี่ยพอดินมันเกิดความชุ่มชื้นแล้วถึงก็เราก็พอแล้วไอ้แค่เนี้ยมัน รดโคนรด ข้างโคนก็ชุ่มชื้นแล้วก็พอ
ทุกวันนี้ปาล์มน้ำมันกว่า100ต้นยังคงงอกงามเติบโตแข็งแรงอยู่รอบคันนาของจรูน เคยให้ผลผลิตครั้งแรกมากกว่า 100 กิโลกรัม โดยมีระยะเวลาในการเก็บแต่ละครั้งทิ้งช่วงประมาณ 20 วัน ซึ่ง 1 ทลายเก็บได้ประมาณ 3-4 กิโลกรัม เขาบอกว่าถ้าอายุปาล์ม 5-6 ปี น่าจะมีน้ำหนักไม่น้อยกว่า 20 กิโลกรัมต่อทลายแน่นอน
ปาล์มผมก็ปลูกได้มา3 ปีก็เก็บไป3 ครั้งเลย ครั้งนึงก็เก็บได้ประมาณไอ้100 กิโลครับ ถึงครั้งที่สองก็แทงไปก็ประมาณ130ผมว่าครั้งที่3นี่ก็น่าจะ104ไอ้105แหละ
ไม่ใช่เพียงแค่ต้นปาล์มน้ำมันเท่านั้นที่เขาเลือกนำรูปแบบเกษตรดีๆมาใช้ แต่เขายังนำไปใช้ในแปลงพืชผักสวนครัว ต้นมะพร้าว และพืชทุกชนิด จึงนับเป็นการเริ่มต้นที่ดีของการแสวงหาแนวทางที่เหมาะสมในการอนุรักษ์ปรับปรุงพัฒนา และบริหารจัดการทรัพยากรดินอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อคุณภาพชีวิตของเกษตรกรที่ดีขึ้น ฐานัท มูลทองสงรายงาน
ถ้าทำให้ดินดีดินก็ให้ประโยชน์กับเราทำให้ความเจริญเติบโตของพืชผลไอ้ที่เราปลูกเนี่ยรับผลผลิตเร็วซึ่งก็อยู่กับเราได้นานมันก็ปลอดสารพิษนะ
ดินดีคือปุ๋ยที่ดีใช่แล้ว
แล้วถ้าเราจะปลูกข้าวแบบศิลปินทำงานศิลปะคือการทำยังไง
หนึ่งชิ้นมันต้องมาจากหัวใจ มันต้องมีจินตนาการ
อ่า
คุณกำลังปลูกข้าวไม่ใช่สินค้า
อ่า
คุณต้องตัดคำว่าสินค้าออกไปจากพืชพันธุ์ธัญญาหารทั้งหมด คุณปลูกข้าวคุณดูสิข้าวต้องเติบโตด้วยอะไร
อ่า
ด้วยดินที่ดีด้วยดินที่สะอาด
อ่า อ่า
และข้าวคุณก็จะเติบโตมาด้วยคุณภาพ หอมมะลิเดินไปในนาที่มันกำลังมีต้นอยู่มันต้องหอม หอมเหมือนกับที่เราหุงข้าวเนี่ยไอหอมแล้วขึ้นมานี่คือการบรรจงสร้างของเกษตรกรที่มีศิลปะในการปลูก เสร็จแล้วเวลาข้าวหอมมะลิออกมาเป็นรวงเกี่ยวออกมาน้ำหนักมันต้องได้คุณภาพเม็ดมันต้องดีแล้วเวลากินเนี่ย มันต้องนุ่ม
อืม
นี่มันคือการสร้างงานศิลปะอันหนึ่งที่โคตรงดงามเลยอะ
ติดตามรายการดินเปลี่ยนชีวิต ทุกวันจันทร์ วันพฤหัสบดี และวันศุกร์เวลาบ่าย 2 โมงทางททบ 5
คุณก็เคยเป็นแบบนั้นคุณก็เคยเป็นหนี้จากการทำการเกษตรแบบนี้
ถ้าหากว่าคุณต้องฟังแม่คุณนอนร้องไห้โหยหวนทุกคืนเพราะปัญหาของหนี้สินจากการทำนาทำไร่เนี่ย คุณจะลืมมันง่ายไหม เจ็บปวดที่สุดที่เดินเข้าผืนนาแล้วปลาหมอลอยตายปลาช่อนมันลอยตายปลาดุกไม่เห็นแล้ว ลูกกบลูกอ๊อดไม่มีแล้วเจ็บที่สุดในชีวิต